คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนัก
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ดอท คอม ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมมากับเจ้าเมาส์จากทางค่าย MARVO Touch Wisdom นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ G เก้าศูนย์ห้า นะครับผมในชื่อรุ่นย่อยๆอีกนะฮะ ชื่อว่า Scorpion Arachnid Luminous Gaming Mouse เอาเป็นว่า G เก้าศูนย์ห้า แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า MARVO Gaming ตัวนี้นะฮะ ก็หน้าตาประมาณนี้ครับสำหรับกล่องนะฮะเป็นแดงดำนะเป็นโทนแดงดำคือใช้สีแดงดำเนี่ยก็อารมณ์แบบ gaming ละนะ เปิดฝาหน้าได้นะฮะ เปิดมาก็จะเจอกับฟีเจอร์ที่เขาเขียนไว้นะครับผมแล้วก็รูปร่างเมาส์ให้ดู รวมไปถึงตรงนี้ก็เป็นตัวจริงที่วางโชว์ไว้นะครับ สามารถที่จะเอามือมาลองมาสวมมาใส่ดูได้นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังแล้วกัน ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบพวก built-in stable metal weight นะฮะ ก็ง่ายๆคือเมาส์เขาเนี่ยจะเป็น body แบบ เป็นเหล็กๆนิดนึงนะฮะ หน้าตาเขาตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นลวดลาย อันนี้เขียนว่า ten million time นะครับผมสวิตช์ก็คือสวิตช์เขาเนี่ยทนการกดได้ถึงหนึ่งอ่าสิบล้านครั้งนะครับ แล้วก็ optical engine ซึ่งตัวเซนเซอร์เขาเนี่ยต้องย้ำเลยว่าเขาใช้เป็น Avago เอ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผมก็เป็นตัวเลขตัวเลขนี้คุ้นๆกันดีนะครับ สามารถที่จะเอาตัวเลขไป search ดูได้ใน Google นะครับว่าเป็นเมาส์รุ่นอะไรบ้างที่ใช้ ลองไปดูในส่วนของตัวเมาส์กันแล้วกันนะฮะ นอกจากตัวเมาส์แล้วเนี่ยเขาจะมีแผ่น driver แล้วก็คู่มือเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับแพ็กเกจเขามีตัว driver ตัว driver มาให้นะเป็นแผ่น ซี ดี แบบขนาดเล็กนะครับแล้วก็ driver นะฮะก็จะบอกแบบนู่นนี่นั่น ปุ่มแต่ละปุ่มมีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับคร่าวๆ ตัวเมาส์นะครับผมตัวเมาส์ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ ด้านข้างเขานะฮะออกแบบแบบเหล็กอะแข็งแรงแข็งแรงนิดนึงนะครับผมก็จากที่เคาะเคาะดูเนี่ยมันไม่น่าใช่พลาสติกเพราะถ้าพลาสติกมันจะเป็นเสียงแบบ กลวงๆนิดนึง อันนี้มันเป็น เนี่ย body มันแบบ อาจจะไม่เหล็กซะทีเดียว อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณอลูมิเนียมผสมอะไรประมาณนี้เนาะนะฮะก็ดูแข็งแรงดีครับ ดูแข็งแรงดีและที่สำคัญเนี่ยยกมาดูเมื่อกี้เนี่ยหนักนะ จัดว่าหนักเลยนะครับจากที่เขาบอกว่ามีการถ่วงน้ำหนักไว้ด้วยนะฮะด้านใน อ่ะเดี๋ยวดูรอบๆกันแล้วกันนะด้านด้านขวานะครับจะไม่มีปุ่มพิเศษอะไร เป็นเมาส์แบบทรงแบบ balance นะตรงๆนะครับแอบขวานิดๆนะครับเพราะว่ามันมีจุดที่รับนิ้วโป้งทางด้านขวา นะฮะทางด้านด้านซ้ายมือของเมาส์เนาะ นะครับนี่ แล้วก็ด้านหน้าครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะครับก็นี่ครับยกขึ้นมา นี่จะมีรุ่น G เก้าศูนย์ห้า บอกไว้เลยแล้วก็ลวดลายที่เป็นกราฟิกนะครับ ด้านล่างครับผม ก็จะพบกับลายสี่จุดด้วยกัน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ optical สีแดงทิ่มหน้ามาเลยนะฮะก็เป็นเป็นความคลาสสิกของ optical ครับก็คือจะมีแสงทะลุออกมานะสายนี้เป็นสายถักนะครับผม สายแอบสั้นนิดนึงนะครับ ปกติจะดึงมาประมาณนี้คือจะไม่ตึง แต่นี่คือตึงละนะเดาว่าน่าจะสักประมาณเมตรกว่าๆนะครับ หนึ่งจุดสอง ประมาณนั้น นะก็เดี๋ยวเรามาดูเสียงคลิกกันนะครับ อ่า หนึบหนึบนิดนึงครับ เสียง นี่คลิกซ้ายคลิกซ้ายครับ คลิกขวาครับ อ่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ อันนี้ความความความรู้สึกเวลากดนะฮะจะเด้งรับมือดีครับผมความแข็งนี่กลางๆนะครับประมาณห้า นะครับไม่ไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปนักนะครับกำลังดีดรับนิ้วดีนะ ลักษณะของเมาส์เนี่ยจับแล้วเต็มมือดีครับไซส์ของเมาส์นี่จะ กลางๆไปทางใหญ่นิดๆเลยนะแต่ที่สำคัญคือหนักครับ เวลาเราจะยกขึ้นหรือว่าคนที่ชอบเล่นเมาส์แบบสะบัดสะบัดเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้แรงยกขึ้นมาเลยทีเดียวนะ ปุ่มบนตัวเมาส์นี่มีให้ปรับค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่า A B C D E นะฮะรวมรวมรวมห้าถึงหกถึงเจ็ดปุ่มละนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูการใช้งานเจ้าตัวซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็การทดสอบการยิงกับเกม FPS ครับ เรามาดูการใช้งานเจ้าตัวซอฟต์แวร์ของทาง MARVO ตัวนี้นะครับผมก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะ G เก้าศูนย์ห้า นะครับผมใครที่มีอ่า ดี วี ดี ROM เนี่ยก็สามารถที่จะเอาแผ่นใส่เข้าไปแล้วลงได้เลยนะครับส่วนทางใครที่ไม่มีสามารถที่จะ search Google ไปแล้วจะไปเจอแฟนเพจของ MARVO Thailand นะครับก็จะมีให้ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ zip โหลดมาปุ๊บแตกไฟล์ปุ๊บเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับก็จะเจอกับหน้าตาหลักนะฮะในหน้า key ครับผม key ก็สามารถที่จะปรับในส่วนในส่วนของปุ่มได้ ปุ่มมีทั้งหมดประมาณแปดปุ่มด้วยกันนะครับที่สามารถตั้งค่าได้นะฮะแล้วก็มีโหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะซึ่งที่ซึ่งเปลี่ยนแบบเปลี่ยนรูปลักษณะของของปุ่มต่างๆไปได้นะฮะนี่คือหน้าแรกคือ Key Setting ครับก็จะมีระบุไว้หน้าที่สองครับผมคือหน้าของ Macro ตัวนี้นี่สามารถใช้งาน Macro ได้นะครับให้การกดครั้งเดียวเนี่ยเป็นการกดปุ่มคีย์บงคีย์บอร์ดหรือ Launch โปรแกรมหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนปุ่มต่างๆนะฮะ Remapping ได้หมดนะครับหน้าที่สามคือ ดี พี ไอ Setting ครับเป็นเรื่องของการปรับค่า ดี พี ไอ นะครับผมตามมาด้วย Report Rate ครับก็คือ Polling Rate นั่นเองที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะฮะส่วน ดี พี ไอ สามารถปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับผมไม่มีน้อยกว่านั้น หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย สามพันสองร้อย แล้วก็ สี่พัน อันนี้คืออันนี้คืออ่าตัวเลขที่อยู่ในโปรแกรมเลยนะครับตัวเลขที่อยู่ในโปรแกรมเลยนะครับ แล้วก็หน้าที่สี่ครับผมคือ แอล อี ดี นั่นเองนะครับจะมี breathing effect นะฮะ on off ได้อ่า แอล อี ดี brightness นะครับผมมี high middle low ก็คือสูงอ่าแรงกลางแล้วก็เบานะครับแล้วก็ breathing frequency คือความถี่ในการกระพริบนะฮะความถี่ในการกระพริบของเขาส่วนสี แอล อี ดี color เนี่ยสามารถที่จะจิ้มได้เลยนะครับว่าจะเอาเป็น red yellow green ต่างๆถ้าเราเลือกสมมติเราเลือก red ใช่ไหมฮะเรา apply เลยครับปั๊บจะมีการโหลดนิดนึง นะครับส่งข้อมูลไปถึงตัวเมาส์นะครับ เราจะได้ไฟ อ่า แอล อี ดี เป็นสีแดงแล้วเห็นไหมนี่กระพริบเป็นสีแดงครับ อ่าล่างสุดจะเป็นมอเตอร์ฮะก็จะเป็น Open Close Strong แล้วก็ Weak นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการปรับอ่าความเร็วในการกระพริบของแสงไฟนะครับถ้าเกิด Strong เนี่ยก็จะเป็นแบบ ชัดสุดเร็วสุดนะครับแล้วก็ Weak เนี่ยจะเป็นแบบช้าอ่อนมากนะครับผมคือแสงไฟมันจะ drop ลงค่อนข้างเยอะนะครับผม หน้าสุดท้ายครับเป็นเรื่องของ System นะครับ System Setting นะครับผมก็จะมีพวก Double Click Speed X Wheel Speed นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของการเร่งตัวเมาส์นั่นเองนะครับ นี่ฮะมีประมาณนี้สำหรับเรื่องของซอฟต์แวร์ เดี๋ยวลองไปยิงกันดูในเกม CS:GO นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานนะครับผมกับตัวเกม CS:GO นะครับตอนนี้ คือ setting ที่ผมเลือกในโปรแกรมเนี่ยมันเป็น หนึ่งพัน ดี พี ไอ นะครับกับ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ กับ polling rate หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ นะฮะ ก็การลากเมาส์เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะครับเพราะว่า เป็นเซนเซอร์ เอ สามศูนย์ห้าศูนย์ อยู่แล้วนะครับนิ่งดีนิ่งดีเลยนะครับนิ่งดีเลย นะครับเอียง นะฮะ อาจจะลองยิงดูแล้วกัน นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือคนเยอะมากครับเซิร์ฟเวอร์ อ่ะ ดีไซน์ของเมาส์เนี่ยมันอาจจะดู มันอาจจะดูแบบว่าล้ำๆนิดนึงครับผมก็จะมีจุดที่ เพิ่มเติมขึ้นมาจากเมาส์ที่เป็นทรงเรียบๆปกตินะครับเพราะว่าคือดีไซน์เขามันจะเป็นตรงๆอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีปีกปีกซ้ายปีกขวาเพิ่มเข้ามานิดนึงนะต้องปรับตัวนิดหน่อยนะครับผม ส่วนเรื่องของน้ำหนักที่ผมบอกไปตอนแรกเนี่ยมีผลนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นแบบสะบัดยกเลยนะครับ สะบัดแบบยกเลยทำให้ผมต้องใช้แรงในการยกเมาส์ขึ้นมาพอสมควรนะฮะแต่ผมเคยเห็นบางคนเขาก็เล่นสไตล์แบบว่าลากของเขาไปฮะชิวๆนะครับลาก ไม่ได้ยกเมาส์อะไรมากอันนั้นก็คือน่าจะช่วยได้นะครับน่าจะไม่มีปัญหา อาจจะลองยิงดูนี่ไม่ได้ยิงเลยเนี่ยพูดไปเนี่ยอ่ะป่ะ สักสองตัวแล้วกันครับ คนเยอะมาก ปกติเข้ามาจะมีแต่บอท เรื่องคุมเป้าเรื่องยิงทีละนัดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาครับ แม่นยำได้ปกติคลิกกลางๆครับไม่ได้แข็งเกินไป ยิงระยะไกลนี่ทีละนัด อ่าโอเค สักตัว ข้องใจ นั่นแหละพอละนะฮะคนมันเยอะจัดหันทุกที <laughs> หันทุกทางจริงๆนะครับผมก็ถือได้ว่าเจ้า MARVO G เก้าศูนย์ห้า ตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีครับในเรื่องของเซ็นเซอร์แล้วก็คลิกนะครับผมส่วนขนาดและน้ำหนักเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อยก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เป็นไงบ้างฮะสำหรับการใช้งานจริงนะครับผมกับการเซตเซตค่าต่างๆในซอฟต์แวร์ driver นะครับซึ่งเรียกได้ว่า driver ของเขาเนี่ยมันไม่ต้อง install นะครับโหลดมาแตกไฟล์ปุ๊บแล้วเปิดขึ้นมาได้เลยนะฮะแล้วก็ พอลองใช้งานดูเนี่ย ดี พี ไอ หนึ่งพัน เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกต่างกับ แปดร้อย เท่าไหร่นักนะถึงแม้ว่าเขาจะจูน ดี พี ไอ ได้ไม่ละเอียดแต่ก็เป็นช่วง ดี พี ไอ ที่แบบกำลังใช้งานได้จริงนะครับผมก็ประมาณนั้นนะฮะรวมๆแล้วถือว่าแม่นยำดีมากเพราะว่าตัว Avago สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เราเคยผ่านผ่านมือกันมาบ้างอยู่แล้วนะรวมไปถึงตัวเมาส์เนี่ยถ้าจะให้พูดถึงนะครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำหนัก นะฮะที่มันอาจจะดูแบบหนักไปสักนิดนึงสำหรับคนที่เล่นเมาส์สายสะบัดอย่างผมเองนะฮะหรือถ้าเกิดใครที่เล่นแบบไม่ค่อยยกไม่ค่อยสะบัดขึ้นมาอะไรมากแบบลากธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาอาจจะชอบซะด้วยซ้ำเพราะมันทำให้มือเรานิ่งมากขึ้นนะครับผมแล้วรวมไปถึงสายที่มันอาจจะดูสั้นไปนิดนึง นะเพราะบางคนเนี่ยคือใช้วางคอมไว้แบบซ้ายล่างเลยนะฮะแล้วก็เมาส์เนี่ยอยู่ขวาขวาสุดเลยบางทีอาจสายอาจจะไม่ถึง นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ อ่าติติงกันเล็กน้อยนะครับผมส่วนใครที่ชื่นชอบนะสำหรับแบรนด์ MARVO ตอนนี้ก็มีขายในประเทศไทยแล้วตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำทั่วไปนะครับผมวันนี้ผมแล้วก็ทาง FPSThailand แล้วก็ MARVO เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนา อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน